สวัสดีค่ะ Merry Christmas ด้วยนะคะทุกคน
Listen to me now.
ก็รีวิวนี้นะคะก็เป็นรีวิวทริปพาแม่เที่ยวนั่นเอง ก็แม่เรามาถึงที่ Bristol เนี่ย2วันแล้ว แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะออกเที่ยวกันเลยเนาะเราก็จะทำการขับรถกันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เมือง Bristol ที่เราอยู่นี้ แล้วก็ไปที่เมือง Exeter นะคะ แล้วก็ไป Cotswold แล้วก็สุดท้ายเราจะไปที่เมือง Leicester กัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกที่เรามาถึงนะคะก็คือเมือง Exeter นะคะ ก็อยู่ห่างจาก Bristol ขับรถก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ มาถึงก็ฝนตกแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านไอวี่ที่แบบมันมีทุกเมืองเลยแล้วแบบร้านข้างในมันสวยมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าไปกินอะไร ระหว่างทางไปปราสาทนะคะเป็น
ไม่มีวี่แววของปราสาทเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ Powderham Castle ค่ะ
ทางที่มาเมื่อกี้
ไกลมากจริงๆ
อันนี้คือ Castle ที่เราได้จองตั๋วมาแล้ว อยู่ห่างจาก Exeter ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้
บัตรนี้ก็เรา pre-book มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืน คือมันมีทั้งหมดอะ3รอบใช่ปะมันมี6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งแล้วก็2 ทุ่มคืออันนี้รอบสุดท้ายใช่ปะเดี๋ยวเราเข้า castle กันเพราะว่ามันจะปิด2 ทุ่มครึ่ง ไปดูกันเลยค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นวันคริสต์มาสใช่ปะเจ้าของอ่ะเขาจะมาที่นี่นะพรุ่งนี้พร้อมกับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ถามมาเจ้าของอ่ะเป็นทนายความด้านในก็มีหลายๆห้องให้ดู ก็สวยดี <laughs> ทุกคนคะนี้วันที่2นะเราก็มาอยู่กันที่ Cotswold เมื่อกี้ลมแรงมากๆแล้วก็เดี๋ยวยังไงถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ดูแล้วกันนะคะว่าเราไปไหนมาบ้างแล้วก็ ความน่ารักของเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แม่ เป็นยังไงสภาพอากาศ
โอ้ยหนาวมากเลย
<laughs> เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะถ่ายบรรยากาศโรงแรมที่เรามาพักที่ Cotswold ให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้จบทริป Cotswold เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คิดว่าระยะเวลา 2 วันเนี่ยเพียงพอและกับการที่เราได้เที่ยวรอบๆหมู่บ้านต่างๆนะคะ
อยู่ที่เมืองเลสเตอร์แล้วนะคะ มาแนะนำคนที่ชวนเรามาดูบอลดีกว่า
จีนค่ะ
เรากำลังนั่งรอเวลา เดี๋ยวเราจะไปดูบอลกัน
เลสเตอร์กับลิเวอร์พูลนะคะ เป็นแมตช์ที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเป็นลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ จะรอดูนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจบเกมแล้วนะคะ สรุปก็คือทีมเยือนแพ้นะคะ ทีมเจ้าบ้านชนะไป1-0นะคะ คือเอาง่ายๆว่าเขาอินมากกับการดูบอลที่นี่ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะ ที่ได้มาดูบอลครั้งนี้
การที่ให้ลูกได้มามีโอกาสเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะก็คิดว่านอกเหนือจากที่เขาจะได้รับความรู้ ที่ทันสมัยแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเขาเองแล้วเนี่ยยังได้เรียนรู้ในส่วนของวัฒนธรรมของชาวอังกฤษด้วยนะคะ
ประเทศนี้เป็นประเทศที่เหมาะสำหรับการที่เขาจะได้มาใช้ชีวิตในการเรียนและความเป็นอยู่ของเขา กับคนพื้นเมืองที่นี่ค่ะ